สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับ คิดจะออกรถยนต์มือ 2 คิดถึงมะยูสคาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องรถเก๋งมือ2 by มะยูสคาร์นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาชมนะฮะรถเก๋งแฮชแบ็กอีโคคาร์นะฮะรุ่น Limited Edition เลยนะฮะและหน้าผมนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับอีโคคาร์นะครับรุ่นพิเศษราคาเบาๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับมะยูสคาร์หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนะครับ Mitsubishi Mirage 1.2 นะครับLimited Edition คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยกับเจ้าตัว Mirage คันนี้น่าสนใจไงนะครับ คันนี้เพิ่งหลุดจองมา หมาดๆนะครับก็เป็นตัว Mitsubishi Mirage 1.2 Limited Edition ปี 2018 นะครับ ไมล์ใช้งานไปเพียง 50,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็ได้เป็นรถสีขาว สีขาวมุกนะฮะหลังคาดำนะฮะตัวพิเศษเลยนะครับ ราคาขายเพียง 325,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 325,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับนะหรือว่าผ่อน 7 ปีก็จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ บอกได้เลยว่านะครับคันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นพิเศษด้วยแล้วก็ออปชันฟังก์ชันของเขาน่าสนใจมากนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะครับนะประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ 20 กว่าโลต่อลิตรนะครับนะไฟหน้าของเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ นะฮะไฟ daytime running light นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีนะครับดำนะครับมีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้านะครับสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย แล้วก็หลังคาคันนี้จะเป็นหลังคาดำด้วยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ตัวรถบางๆเลยนะครับ นี่ครับบางๆเลยนะครับ คิ้วคมสันต่างๆเดิมๆนะครับ รัดด้วยกับยางนะครับ นี่โพเตซ่านะครับ ไซส์ยาง 17555 R15 นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะสีดำหล่อๆดิสเบรกได้ด้วย4รูร้อยนะฮะคันนี้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED นะฮะกระจกก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่ก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์นะครับ อันนี้สติกเกอร์จากโรงงานเลยนะครับหลังคาดำนะครับ กุญแจจะเป็น keyless นะครับกุญแจ keyless สวยๆนะแบบนี้เลย นะทรงสวยด้วยนะครับ นี่ใครที่กำลังมองหานะครับอีโคคาร์แบบออปชั่นล้นๆแนะนำคันนี้เลย ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะเป็น LED นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวไฟถอย เอ้ยไฟหรี่ไฟเบรกจะเป็น LED ส่วนตัวไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับ สวยนะฮะสวยมากเลยนะฮะคันนี้แล้วก็ด้านหลังนะฮะจะมีตัวทับทิมมาให้นะครับนะไฟเบรกตัวที่3สปอยเลอร์นะฮะหล่อๆเลย นะสวยๆนะครับ น่าสนใจมากนะฮะคันนี้สนใจซื้อสดจากไฟแนนซ์นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะคันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับนี่ประตูด้านท้ายนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะฮะลูกค้านะน็อตเดิร์ไม่มีขยับเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีถาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ มีที่วางของเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยเบาะผ้านะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับก็เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลย นะครับนะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามมาขอดูรูปเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ 325,000 บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะฮะสีดำตัดแดงนะฮะ คือให้ความเป็นสปอร์ตมากนะฮะลูกค้านะครับ mark โรงงานอยู่ครบเลยนะครับประตูต่างๆน็อตไม่มีขยับเลย นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะลูกค้าเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะคันนี้ผมการันตีได้เลย 1,000,000%นะฮะรถเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ สวยๆดูภายในนะฮะ นี่พวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอเกียร์ออโต้ CVT แล้วนะครับเป็นเกียร์ออโต้7 speed นะครับ นี่เลยนะฮะ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะลูกค้า smart keyless นะครับกระจกไฟฟ้า central lock ต่างๆมีมาให้หมดนะครับนี่นะฮะเตรียมแต้มสีโรงงานครับ QR code ต่างๆ Q bar code ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะลูกค้านะครับได้เป็น push start ด้วยพวงมาลัย multifunction airbag นะครับ3ใบนะครับไมล์ 56,000นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับเครื่องเสียง จะเป็น Android แล้วนะครับรองรับในส่วน Bluetooth FM AM USB นะครับ AUX นะครับ Air Auto Air Map Manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ สวยๆนะครับคันนี้จะได้เป็นรถระดับที่2นะฮะลูกค้านะครับรถมือเดียวนั่นแหละนะครับอันนี้เราโอนมาเป็นของบริษัทแล้วนะครับผม นะตัวนี้สวยๆ นะหน้า18นะครับก็เปลี่ยนสลับป้ายมานะครับตอนแรกป้ายเดิมลูกค้าเอาไปนะครับลูกค้าเอาคืนนะครับคันนี้ สวยเลยนะครับก็ใครสนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหาตัวนี้อยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับออปชั่นคือนะครับมีตัวกันลื่นไถลมีตัว นะครับเตือนชนนะฮะด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องจะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะขนาด 1.2 ลิตรนะครับ นะขนาด 1.2 ลิตร ผมบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันนะครับเป็นตัวเครื่อง 3 สูบนะเรียงแบบนี้เลย นะฮะ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะคานแกนคานหน้าเดิมๆนะครับเบรก ABS นะมาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ดูคันหน้านะครับสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ อ่ะนี่แผง กันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ หานะครับรถอีโคคาร์นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ออปชั่นล้นๆ แนะนำคันนี้นะครับ เพียง 325,000 บาทนะครับ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะวันนี้ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ